เฮ้ยเดี๋ยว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 
อืม2 ชั่วโมง
ตอนแรกกูปรับชั่วโมงเยอะไงเพราะว่ากูต้องการจะทำบ้านหรืออะไรอย่างนี้ อ่ะมาพูดถึงคอนเทนต์เมื่อกี้ก็ว่าอะไรบ้างนะวะ
อ่ะ
ผ่านคืนวันที่7ก็คือเราจะปั๊มไอ้พวกซอมบี้เอาเวลแล้วนี้ก็คือ
หา
ตอนนี้คือกูอยากเอาไอ้ เวลหรือไอ้พวกแต้มเนี่ยมาอัพไอ้พวกค่าเกาะก่อนเพราะว่า ไอ้ค่าเกาะตอนนี้ก็คือกูอัพแค่ขั้นเดียวแล้วก็คือเวลาเราสวมใส่เกาะเนี้ยมันวิ่งช้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะไปเขาเรียกว่าอะไรคอนเทนต์ต่อไปก็คือหาของมาทำมอไซค์ก็คือมอไซค์มึงได้แล้วมันเหลือแต่ มอไซค์กูยังไม่ได้ก็คือต้องไปหาของมา อีก เอากูเปิดแล้วนะ
โอ
1 2 3โอเคครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่
้
รายการเหมือนเดิมครับก็คือ Mr.ซีลอส กับเกม 7 Days to Die ใน EP ที่ เรียก EP แล้วมันดูโดดๆ <laughs> มันดูแบบอะไรวะไม่แปลกใหม่นั่น
เรียกว่าอีก
ผมขออะไรที่แบบมันเป็นต้นตำรับของคนตั้งชื่อคลิปสมัยก่อนก็คือตอน อันนี้ก็คือเป็น 7 Days to Die ตอนที่น่าจะตอนที่5แล้วมั้งเพราะว่าผมบอก
เออ
ไอ้พวกตอนแต่ละตอนไม่ถูกนะเพราะว่าบางทีคลิปมันยาวเกินไปหนึ่งคลิปที่อัดมา2ชั่วโมงเนี้ยก็ต้องตัดออกมาเป็น2คลิปนั่นเองนะมา ก็ตามนั้นนะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นคลิปตอนที่เท่าไหร่ก็ดูหน้าปกคลิปเอาแล้วกัน <laughs> นะมาโอเคไป
ขนาดคนเล่นเองไม่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
อ่ะแล้วก็คลิปนี้เหมือนเดิมครับอยู่กับพี่จอน
ใช่ผมจอน
จอห์นวิเซนเจน
ผมจอนครับ
ไอตัวนี้สำคัญนะหมาคือไม่มีมันไม่ได้ครับเดี๋ยวคืนวันที่7ไม่รอด ไอเล่นมาเล่นมาเยอะกว่าผมไงมันอะไรแต่อย่างคือมันเชี่ยวชาญกว่า แต่ของผมมันจะเล่นยากหน่อย ก็คือตอนเนี้ยปรับ ผมปรับซอมบี้วันที่ ทุกๆวันที่7เนี่ยมาเยอะมากเองนะก็คือแบบ เราจะสามารถฟาร์ม EP กับซอมบี้ได้เยอะมากขึ้นและที่สำคัญก็คือตอนนี้มันเป็นโหมดยากผมต้องหาไอ้พวกประเภทระเบิดมานะมา
ใช่
เพื่อแบบบางทีมันมาเยอะมากเกินไปกระสุนมันเคลียร์ไม่ทันยังไงต้องใช้นะระเบิด
หาระเบิด
แล้วก็ ไอตอนคืนวันที่7ที่แล้วที่เคยอัดไปอ่ะถ้าผมจำผิดตอนในบุกค่ายทหารนะครับแต่ว่า ผมอัดไว้แล้วนะแต่แม่งมีแต่เสียงไอ้จอนนะไม่มีเสียงผม ไอ้เชี่ยเอ้ย
วอด อืมมีแต่เสียงของฉัน
นับก็เลย อดไปนะมาไอตอนนั้นก็คือแบบโอระเบิดมันมีผลมากอยู่นะไม่ใช่ว่ามันไม่มีผล
อ้าว ครับ
มาแล้วแอดแอด อันนี้คือบ้านหลังใหม่นะแบบผมรู้สึกว่าเรา มายึดบ้านหลังนี้ก็คือ มันเกะกะนะเพราะถ้าผมจะทุบส่วนใดส่วนหนึ่งผมกลัวว่าโครงสร้างบ้านเนี่ยมันจะพังลงมานะมัน ผมเลยว่าโอเคเรามาทำบ้านเลยอยู่ใหญ่กว่าแต่ก็อยู่ข้างๆกันเนี่ยแหละมา
อ่า
เดี๋ยวไอ้ตรงส่วน
ผมก็คิดแล้ว
ตรงข้างๆนี้ผมจะไว้เป็นทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่ปลูกผักนั่นเองนะมา ข้างหน้านี้ก็น่าจะด้วยเดี๋ยว
อืม
วันที่7ที่จะมาถึงของตอนเนี้ยเพื่อน เราจะไป
เออ
เราจะหาถิ่นฐานไหนแคมป์ตรงไหนเพื่อดักซอมบี้วะ ตั้งแคมป์สู้กับมันอ่ะ
ไม่รู้
แล้วก็ตอนนี้เพื่อนผมมันบ่นเรื่องอาหารอยู่เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าผมสามารถทำเบคอนได้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ไข่ตอนนี้ผมมีอยู่10อะไรนะหนาว
หนาวเฉย เออหนาวอยู่ใกล้ไฟแป๊บ <chuckles>
ใกล้ๆเลยนี่ เดี๋ยวผมทำอาหารให้มันก่อนนี่เป็นเบคอน5ชิ้นแต่พวกอาหารดีๆอย่างเงี้ยมัน
อา กูไม่คิดจะวางของไว้แบบว่าอันไหนแม่งสำคัญเราวางไว้สองกล่องก็ได้
ฮะ อะไรวะเนี่ยทำไมวางเงี้ยแล้วแต่เลยแล้วแต่เลยเอาที่เพื่อนสบายใจนะเพราะว่า
อัน อันหนึ่งเขียนชื่อไว้
มันเล่นมาเยอะกว่าผมนะมา
<chuckles> ไอ้ห่ากล่องอาหารแม่งจะเต็มอยู่แล้วมึงไม่คิดจะสร้างเพิ่มโอ้
มันเขียนภาษาไทยได้ไหม
เขียนได้เขียนได้
ไหน
กูก็เขียนให้มึงดูแล้ว
ดูหน่อย อ๋อโอเคโอเค
นี่ไงอาหารแล้วก็มึงไม่เขียนภาษาไทยวะ
ไอ้ตรงนี้นะไอ้กล่องนี้กูขอเป็นอาวุธแล้วกันนะ
เออเขียนไปอาวุธอะไว้นั่นน่ะจบ
อาวุธ อาวุโส
อาหาร
อาวุธนะมาโอเค
ก็
ปิดและอันนี้ก็หมอดโอเคหมอดถูกต้องอาหารอาหาร
อ่า อันนี้ของใช้
และไอ้นี่คืออะไรวะ ไอ้กล่องนี้เหรอ
ของใช้ไง
มึงต้องทำแยกมีกล่องหนึ่งนะคือกล่องพวกแร่ เราจะไว้เก็บไอ้พวก หินน้ำมัน พวก เขาเรียกว่าอะไรดินปืนพวกอะไรเงี้ยอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับเป็นแร่ไอ้พวกเหล็กพวกตะกั่วอะไรพวกเนี้ยพวกทราย แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยผม
ก็ หากล่องมาอีกดิ
เดี๋ยวผม จะเรียกว่าของคราฟได้ไหมไอ้พวกไม้อะอุปกรณ์อะ ช่างมันเถอะ <chuckles> คือผมยังนึกชื่อไม่ออกว่ะเอาเป็นว่าตั้งอันที่แบบ มันดูแบบ
อะไร
แน่นอนมากกว่านะมา
ของใช้
นี่มาดูเลยนะมา
ของกินของใช้
นี่น่าอยู่ไหมเดี๋ยวตรงนี้ผมจะใส่เป็นกระจกนะมาสองฝั่ง แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นห้องครัวไว้ทำอาหารไอ้ตรงพวกเนี่ยจะไว้วางไอ้พวกกล่องนะมา
อืม
แล้วก็โต๊ะคราฟเนาะ ข้างบนนี่ก็จะเป็นจุดที่แบบ
ใช้ของใช้
ผมไว้มาวางไอ้พวกเครื่องกรองน้ำหรืออะไรต่างๆไว้ข้างบนนี้
โอเคอ่ะกูวางแล้วที่เหลืออีกกล่องหนึ่งแล้วมึงบอกว่าเป็นกล่องแร่ใช่ไหม
แยกมาอีกกล่องหนึ่งเป็นกล่องแรก
น้ำมันมีแค่นี้ มีมอไซค์อะขาดแค่เครื่องยนต์ แบตเตอรี่มีแล้ว
เครื่องยนต์มอไซค์มันหน้าตายังไงวะ
โอ้ จริงดิไม่รู้จริงดิไอ้มีเครื่องยนต์เหมือนเครื่อง เหมือนเครื่องตัดหญ้าเออนั่นแหละ
มันอยู่ที่หมวดอะไร ไอ้คราฟมอไซค์มันอยู่ที่หมวดอะไร
หมอ
อ๋อนี่ไงเจอละ
เห็นไหมมันก็ไปดูว่ามันใช้เครื่องยนต์มันเป็นยังไงไอ้ห่า
มินิไบค์ใช่ไหม
เออ
เครื่องยนต์อันสีเหลืองๆใช่ไหมส้มๆอ่ะ
ใช่นั่นแหละ
อ๋อ และประเด็นก็คือกูเอาไปขาย
เออนั่นแหละก็เก็บไปก่อนแล้วค่อยมาทำ
ไม่เป็นไรนะมาเดี๋ยว ในระหว่างนี้ผมแวะไปดูไอ้นี่ก่อนแวะไปดูเจนก่อนว่าเจนมีขายไหมถ้ามีขายผมจะไปซื้อจากที่เจนแล้วกัน แล้วก็ตังตอนนี้มีอยู่ 3,000 โอเคเดี๋ยวไว้ซื้อไอ้พวกระเบิดอะไรมา กระสุนนี่ไม่น่ามีปัญหานะมาไงวะ
แต่แล้วว่าคุณว่าจะไปบ้านหลังเดิมอยู่ฝั่งนู้นอยู่ไม่ใช่เรียกว่าบ้านหลังเดิม
อันนี้ก็คือ เราจะกลับไปเอาของไหมเพื่อน
กลับไปเอาดีเพราะกูมีมินิไบค์ละ
เรามีมินิไบค์แล้วหรืออะไรนะเดี๋ยวต้องคราฟของผมก่อนนะแต่ตอนนี้คือผมขาดเครื่องยนต์
เอา หาเครื่องยนต์อ่ะ
ใช่แต่ว่าผมตอนแรกผมมีแล้วแต่
ใช่เครื่องยนต์
ผมเอาไปขายให้
We buy, sell, trade, and have work.
เจน ไอชิบ หาย
Looking to patch up
เอาละ
เดี๋ยวผมดูก่อนนะ
those wounds?
คือ
ยังไงให้กูไปเอาเลยไหม
ผมกับไอจอนเนี่ยก็คือจะแบ่งหน้าที่กันครับของคนละอย่างนะผมจะเน้นแบบทำไอ้พวกอาหารแล้วก็ ยาด้วยผมเรียนรู้ไอ้เรื่องสูตรยาด้วย อาหารสูตรยาแล้วก็มีด
กระสุนเอเคไม่มีเลยนะ
ส่วนไอ้พวกเครื่องยนต์หรืออะไรที่แบบมันลึกๆจริงๆอ่ะไอ้จอนมันจะจัดการเองนะจักรยานมัน
นี่ไงเครื่องยนต์นี่ไงครบเลยเนี่ย
ฮะ
นี่ไงสอง
เจอเหรอ
สองเครื่องเออเนี่ย
ดีเดี๋ยว
แป๊บนึง เก็บไว้ก่อน
กูดูมันไม่มีระเบิดว่ะเพื่อน
เปิดเลย
เฮ้ยไม่มีหาอะไรนี่ไง
นี่แหละ
ไปบอมความเสียหาย253
มีมอดปะมีมอดไอ้นี่ปะมอดรีโหลดอะ
แต่ไอตัวนี้แรงกว่าไดนาไมต์แรงกว่าความเสียหาย550พองานแล้ว โอเคเอามาเลย สัก 2
มา เดี๋ยวจะได้ขายจะได้ไปคราฟมอไซค์มึง
นี่ซื้อมา7อันนะมาแล้วก็
หรือมึงเอามอไซค์กูก่อนเนี่ย
โอ้ยกูยังไงก็ได้ตอนนี้คือตอนนี้หาไอ้พวกยุทธปกรณ์พวกอาวุธสงครามอะไรไว้เก็บเวลกับไอ้พวกซอมบี้ดีกว่า มอไซค์มินิไบค์เราคราฟได้แล้วใช่ไหมอีกคัน
ครับแล้วครับครับได้ครับได้
โอเคอันนี้บรรลุ <laughs> ไอสัตว์บรรลุเร็วชิบหายเลย
เดี๋ยวนะไม่มีที่เก็บ เขาก็มันมีเครื่องยนต์อยู่ ไปกระสุนกูพามาน้อยชิบหายเลยแต่ลูกซอง
เดี๋ยวผมต้องกลับไปบ้านก่อนเอาไอ้พวก ดินพวกอะไรเนี่ยมันไม่ควรอยู่ในตัวผมนะคือผมว่าแต่ไปทำไอ้บ้านนั่นแหละ
ไปเอาของไปเก็บที่บ้านกัน
โอเคจักรยาน
เฮ้ยคะแนนคาราวานซอมบี้นี่ไงเนี่ยตี
น้อยยังวะ
ไม่น้อยเยอะเนี่ย
ขับเหมือนมอไซค์ไอ้จักรยานใช่ไหมเนี่ย มีดมาดิ
เฮ้ยแม่งยิงไม่โดนเลยเหี้ย อ่ะเย็น ไป
สวย
เรา เฮ้ยหนังสือครับ shotgun
ขอของดีๆหน่อยเถอะ
กระสุน shotgun กับกาแฟ
เออกูลืมไอ้นี่ให้มึงเลยอ่ะมันเปียงตัวกู
ไหนวะ อันไหนวะ
อ่ะไป
เออโยนมาจะได้เรียนรู้ เออใช่แหละร้านปืนจบแล้วเพื่อน <laughs> ถูกจริงด้วย
<laughs> อันนี้คอนเทนต์เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่ไง
คอนเทนต์ได้รถมอเตอร์ไซค์มันได้เร็วเกินไปงั้นเราขอเพิ่มคอนเทนต์โดยการมาบุกร้านปืนเลยแล้วกัน
อันหนึ่ง
ใช่ไหม
ใช่นี่ไงมึงเห็นไหมเนี่ย
วันนี้ไม่ใช่คืนวันที่7ใช่ไหม
โอ้ยน้ำมัน ใช่ ไปข้างโกดัง เราท้ายเราก็ออกหน้าอยู่ดีไอ้เหี้ยไป จอดไปเนี่ย
เออ
ตามมา
กูถือมีดอย่างเดียวเลยเชี่ย
เอามึงเอาลูกซองเลยมาดีกว่า
มัน
มอสมีใส่ไหมล่ะ
ยิงได้2 ครั้งติดต่อกันใช่ไหม
ซองนั้นเออใช่ พี่อ้วนพี่อ้วนตาแดง ยิงช่วยหน่อยก็ได้
นี่เนี่ยโอ้โห ถึกนะ ตีมันตกเลือด
มาแล้ว
ไอ
โหลดให้หมดเลย
ทีเดียวแตก โคตรดีมีดผม
เก็บไว้ก่อนนี่
มีกระสุนตรงนี้โอเค 7.6 เอามาจ้า
ปัง โยนทิ้งแม่ง
ชั้นล่างก็รู้ได้โอเคอาหารกระป๋องแมว
อ๋อ
ข้าวโพดโอเคไอ้ตรงนี้หมดแล้วที่เหลือโซนลึกๆของ
เออน้ำมันไป ไป ไปเช้าแล้วนี่หว่า เฮ้ยมันจะค่ำแล้วมันจะค่ำแล้ว
ของจริงก็ตรงนี้แหละ
เฮ้ยตอนนี้ จำไม่ได้แล้วไปวิ่งมาเดี๋ยวกูวิ่งเรียกมันเอง มามามามึงยืนรออยู่ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
เคลียร์
แล้วก็รอยืนตีมันอยู่ตรงประตูอ่ะนะ
โอ้โห
ไอ้เจี๊ยกูโดน นะเอาลูกซองออกมา
ไอ้
ไปประตูโดนอยู่นะ
รีโหลดช้าว่ะ
อุ้ยเฮีย ก็แม่งกูโดนอะไรวะ
เฮ้ยจังหวะนี้แหละ โอ้ยเคลียร์ตัวนี้ได้ไหม
แป๊บนึง ยิงให้อยู่
โอ้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว <laughs> ระเบิดแม่งยังปาไม่ข้ามอ่ะมึงคิดดู เออ
ไปตายแล้วอยู่ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่หนู
ใจเย็น
ทางนี้ โอเคโดนโดนโดนแม่งต้องวิ่งกลับ
เออ มึงก็ช่วยนิ่งๆหน่อยหรือเปล่าวะเพื่อน
โอ้ โอ้โหไอ้พวกนี้แป๊บนึงนะกูเปลี่ยนเป็นปืนพกก่อน
โอ้ยเหี้ยกระสุนคุณ
ยิงไม่โดน
นี่
วิ่งวิ่งวิ่งลูกอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่ง โอเคตายไหม
มันมาตรงไหนเราก็เข้าไปตรงนั้นนะเชื่อกู
ตายแล้ว โอเค
โอ้ย
<coughs>
ไหวไหมเนี่ย
ไหวแล้ว แม่งไม่อยากจะใช้แต่กูต้องได้ใช้ว่ะ
ครับนะ เออ
ออกมานะ ออกมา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 แรงแรงแรงอันนี้แรง
โอ้โห
กูมีอีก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 ไอ้เหี้ย อัพอัพอัพ
เออแตก เวลอัพแล้วเวลอัพแล้ว เออ
มีตัววิ่งมีตัววิ่ง
โอเคจุกเสาก่อนนะจุกเสาก่อน โอ้ยเฮียไม่สัตว์ โอ้ยจอเทาจอเทา
ตายไหม ตายแล้ว
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ใช้ยาใช้ยา
แป๊บนึง แล้วมึงยิงกูกูโดน damage หรือเปล่าเมื่อกี้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน มันตีกันมันไม่โดน
ยวกูทำหน้าที่ก่อน
damage อยู่แล้ว
ลบ ไม่คำว่าลบคืออะไรวะ
แม่งโอ้โหไดโนไมต์แม่งแรงจริงว่ะ
ไปแป๊บนึง ไอ้เหี้ยหลุมบ่อเลยเหี้ย
ถ้ากูไปใช้หน้าบ้านจีนนี่แม่ง
ถังน้ำมันให้กูเลย
จะเป็นไรไหมวะ
ไอ้กล่องนี้กูยกหน้าที่ให้มึงแล้วกัน
เช กล้องนะ
กล่อง supply ทหาร
อ๋อ ไหนดูดิ
รับค่าสะดอกมาดี
อือหือ หักไปอีกหนึ่ง
กระสุนแม็กดัม ยา
อะไรที่ดีๆหน่อย
เออ
โอเค อ่ะได้ตังค์คุ้มอยู่วะ ไม่มีปืนนะมีกระสุนอย่างละ
เท่าไหร่วะ เอามาเก็บดิ
ลูกซอง 15พก65กับเสกสแควตแล้วก็เบนเนต
เออ มึงจะเอาไหนมึงก็เก็บไป
มึงเอาหนังสือครับไปแล้วกัน เริ่มจากของมึงก่อนเลยมันไม่ใช่ของกูจริงด้วย
แต่เป็น คน
ไอ้เหี้ย
ดีไหม
ไป
หารูทของก่อนเลย
ทำ คนดีไหม
ไปค้อนเวล3เอาไหม มึงมีอันนี้แล้วดูหว่า นี่พลังงาน มา
เก็บมาเลย
มามามา โอ้ยนกเยอะเกิน
ไล่ให้กูดูหน่อยดิ
โอ้ยนก
นี่ไง ทำไมมันเยอะจังวะ
ปฏิเชื้อ ก็ไม่รู้อ่ะ
กูติดเชื้อ 10% แล้วนะมึงรู้ป่ะ
เอ้ามึงก็ไม่กินยาแก้เชื้อ
ยาแก้เชื้ออยู่ไหนวะ
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอาไปเอาน้ำผึ้งกูไปแดก
น้ำผึ้งมา
ไอ้เหี้ยเอาไปมีวิตามินซีกูไหม
แอล วิตามินซีหน้าตาไงวะ
ก็ยาเขียวๆไงเป็นแคปซูลอ่ะ
โอ้อยู่บ้านนู่น
เหี้ยไม่เอามาให้เลยสัตว์
โอ้ตัวละครกู
จบเลย
หิวเหลือเกิน
กูเหนื่อยแล้วนะ จะอาการวิงเวียนศีรษะ
เข้ามาเลยน้อง เคลียร์หมาไปแล้วเช่นไม่เปิดตรงนี้ โอ้ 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 โอ้
ที่สูง ที่สูงจะปลอดภัยเทียบกูเออ
หลบ
ไปก่อน กูต้องไปหาอยู่ที่สูง
ข้าอยู่สูงกว่าเจ้าอนาคินตายไปซะไอ้เหี้ย ไม่ตาย
อะไรของเราจะอะไรกิน
บอกแล้วรังซอมบี้
โอ้ย
โอ้โหรถระเบิด
อีกี้ตายยัง มึงเห็น
ตายแล้ว
กูไหมเนี่ยกูอยู่บนแม่โครเนี่ย กูขอลองเลยนะเพื่อนมึงออกมาจากจุดนั้นได้ไหม
ไปไป ไป
อ๋อ มันชาร์จปลาได้
เออมึงเพิ่งรู้เหรอเนี่ยมึงขุดหลุมทำเพื่อ
เออเอาไป เออ
ไอ้สัตว์หลุมแม่ง
ไม่เป็นไรเพื่อน
โอ้ย
ถ้ามันรีเคสใหม่ เออ
ไม่ต้องเลงก็ได้วะ
ตาย
ตายก็เหี้ยละกูเราจะตาย ไอ้เหี้ยมึงฆ่ามึงจะฆ่ากู
เฮ้ยเลือดมันต้องลดไปเยอะแหละ เออ
รู้ได้ไง
เออตายไหม ไม่ตายไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยกูก็บอกมึงทำอะไรไว้เนี่ยประวัติมึงเยอะเลยเนี่ย โอ้ยเหี้ยเลือดกูเจเนเรตไม่ทัน
เออ อ้อ
เอาบอกอีกแล้ว กูบอกอีกแล้วกูบอกอีกแล้ว
ไอ้เชี่ยโคตรดุ
โอ้ยไอ้ดอก
มาเกริ่นให้คนดูก่อนหายไปช่วงหนึ่งนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะเมื่อวานนี้เราไอ้นี่ใช่ไหมเสียงเครื่องตัดหญ้าแม่งเข้าพ่อกูมาเร่งเครื่อง
ใช่ พอนายชอบเล่นเครื่อง ไหนของปืน
ก็เลยหยุดตัดไปนะมาเรามาอีกทีก็คือโอ้ตอนนั้นมันน่าจะหลายวันแล้วมั้งจนตัดมาอีกทีก็คือวันที่14นะมา ช่วงนี้เราต้อง
เล่นรอบๆไปเฮียรถไหลรถไหล
ก็ มอไซค์เราก็ได้แล้วแล้วก็ ไอ้ช่วงบุกป้อมปืนเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่ะว่ามันจะสามารถตัดมาให้คนดูได้ไหมถ้าได้ก็จะตัดมาให้ดูนะมา เพราะว่ามันติดปัญหาไอ้ นี่แหละแกมาเปิ้ลเครื่องตัดหญ้าอะไรไม่รู้อยู่ข้างบ้าน <laughs> เสียงมันเข้ามัน ไม่น่าดูไง
If you've got the dukes, I'll make the time.
เฮียชอบเล่นเครื่องไง
เดี๋ยวผม เอาของอะไรมาขายก่อนแล้ว
Proven remedies only.
ไป
ก็อีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยคือผมกับพี่อั๋นไม่รู้ว่าจะ สามารถคราฟได้ไหมหรือเราจะได้จากการที่แบบมัน drop จากซอมบี้ก็คือเป็นไอ้พวก
อะไรวะ
เลื่อยไม้กับไอ้ที่ขุดดินนะเพราะว่าไอ้พวกของพวกนี้มันจะทำให้เราแบบฟาร์มไอ้พวกทรัพยากรพวกไม้พวกแร่หินอะไรพวกนี้ได้ง่ายมากขึ้นเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเอา pickaxe ตี โอ้ตีกว่ามันจะได้เนาะ
โอ้ยนานไอ้เหี้ย
แต่ส่วนมากที่เล่นเซิร์ฟเก่าแล้วได้มาเนี่ยคือจะได้มาจากการที่
วงซอมบี้
ถุงซอมบี้นะมานะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมจะฟาร์ม EP แล้วผมเพิ่งมาเห็นความลับก็คือ มันไม่ใช่เหล้าว่ะน้ำยา อีเลเซอร์นะมา ได้EXP นะมา 20% แต่กินไปมันจะเมาหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะเดี๋ยวผมซื้อให้อ่านอีกอันหนึ่งด้วย
ไอ้เหี้ยกินแล้วเมาไอ้เหี้ยฮาเลย
มัน
1 hour later.
<laughs> ไหนดูดี mission ใช้ได้หรือยังกดอะไรวะ
กด F เปิด night vision ใช่ไหมมันใช้ทำเพื่ออะไรวะ
ไง โอ้
night vision
มองเห็นกลางคืนได้แบบดีมากๆเลยภาพเป็นขาวดำเลย
โอ้ยเหี้ยขาวดำไอ้เหี้ยดีตรงไหนกูถาม เนี่ยมาแล้วเต็งตังเต็งตอง มาแล้วสปอนแล้วเนี่ย
แต่ว่า
เห็นไหม นกมาแล้ว
เคลียร์นกก่อนเลย เก็บพยายามเล็งที่หัวนะจ๊ะไอ้น้อง ตายไปหนึ่งโดนหัวไปซะโอ้พี่อ้วนแม่ง ตีขยะแตก ผมว่ามีตัวอะไรมาตีหลังกูนะ
มันโหจังว่า
ไม่มี เยอะเยอะเยอะ ต้องไปยืนตรงไหนดีที่แบบมันจะดีกับชีวิต โอ้ยเฮียแม่งจะต่อกันได้แล้ว
เห็นกูแล้วสามนัดละ
มึงดู โอ้ยเฮียมึงดูต้นทางไปก่อนเลย
เอาตำรวจก่อนไหม
แป๊บนึง
ไอ้เหี้ย
อ้าวชิบหาย กูทำอะไรกูอยู่วะ
มึงทำอะไรเดี๋ยวกูถามก่อนมึงทำอะไร
ไอ้อันชิบหายแล้ว
อะไรวะ
กูล่วง
จบละ
กูได้ยินเสียงหมา มาดิครับไอ้เหี้ย กู จะขึ้นยังไง ขึ้นไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไรรถนักเรียนยังช่วยฉันได้ พี่ทหารอยู่เงียบๆครับนอนไปนอนไปนอนไป โอ้ยเชี่ยตายไป ยิงล้มไป2รอบแม่งไม่ตาย
อีเขียวอีเขียวอีเขียว
เออ
โอ้ย ใจเย็น ใจเย็นพี่ใจเย็น
เอาอะ กูปาระเบิดไม่เป็น <laughs> เออนี่ตัด ตายไปซะไอ้โง่ มามามาพี่อ้วนกูไม่กลัวอะไรแล้วสัตว์กูถือระเบิดอย่างนี้เลย กูมาแล้ว เออ
ตำรวจกู ป้อมตำรวจกูพังหมดแล้ว
ดูใช้ระเบิด สัตว์
เอาอีเขียวหน่อยดิเนี่ยอีเขียวเนี่ย
เขียวเหรอ
เออ
เอ้าปาขึ้นไปโดนไหม ไม่โดน กูตาย
โอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ย
เดินยังไงให้แม่งล่วงจากไอ้นี่วะสัตว์เอ้ย เออ สัตว์ เออแม่งอีหา
กูเราจะแตก ไอ้เหี้ยระเบิดใกล้กูเหลือเกิน
กูเล่นมั่วแล้วจังหวะนี้ ใจเย็นนะพี่ทหารใจเย็นกูบอกให้ใจเย็นโอ้ยไอ้เหี้ยตัวหาอะไรวะโดดเมื่อกี้
ก็พี่โยไง
โอ้โห อู้ อู้
ไอ้เหี้ยเออวิ่งล่อมัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยเทอร์มิเนเตอร์
ปาระเบิด อ้ายแตกไปซะไอ้โก้ สัตว์ระเบิดกูหมดแล้วอย่าหาแป๊บนึงกูแดกเหล้าก่อน แดกแดกดิลูกแดกเออ
level up แล้วเนี่ย
เราต้องเพิ่ม EXP แล้วนะ โอ้ โห
ไอ้เหี้ย
โอ้ โห ไอตัวย่อยๆมึง โอ้ยคนเหล็กสัตว์ ฮู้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  ฉันเต็มเลย
เอาแล้วเอ้ยกลัวอะไรวะ
เจ๊มึงตายดิวะอาย เอ้ยอุ้ย อ้ว สัตว์กูตายรอบที่สองแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ยกูจะแบกไอ้เหี้ยจอห์นวิกของจริง
ดีแล้วมึงแบกต่อไปกูรอเกิดมาอีกรอบก่อน ปุ๊บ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  เออ เออสัตว์แม่ง สองแม่งเบาชิบหายเลย มึงเป็นไงบ้างวะเพื่อน
กูอะ ชิวมากตอนเนี้ย
ว้ายเหี้ย กู โอ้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 
เทเลมิเตอร์มาหากูแล้ว
กูขอเวลานอกให้กูได้เรียกระเบิดก่อนเอาไงดีกูโอ้โห
ไอ้ยา
หลังก็มีหน้าก็มีมีหมดทุกที่
กูอะสบายแล้ว
เออกูเหนื่อยแล้ว
ตอนไหนจะเช้า
กูเหนื่อยแล้ว เป็นไงสัตว์มึงนึกสภาพดูว่าถ้าปรับอะไรอะ120 นาทีไอ้เหี้ย เออ นี่ ระเบิดไฟไปแดก
โอ้ย
อ๋อ
กูไม่อยากตายนะมึง
เอาระเบิดไฟไปแดก โมโลตอฟอะไอ้น้องรู้จักไหม โอ้
แม่งแม่ง
โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้
แขนกูหักแขน โอ้ยเลือดไหล
โอ้ยเกือบตาย ดูพี่คนเหล็กสัตว์แม่งหา วิ่งมาหากูแล้ว
เอ้ามึงขึ้นมายังไงอีหาลากเนี่ย
มาดิวะ โอ้ย มันวิ่งเร็วเกินไป
มึงปรับคืนแดนเนี่ยแบบให้มันวิ่งใช่ไหมกูว่าแล้ว
มันวิ่งเร็วเกินไป เฮ้ย
มันวิ่งดิไอ้เหี้ยแบบ ไม่กะให้กูพักอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยตัดกระสุนหมดแล้ว วิ่งเอาตัวรอดไปเอาไอ้เหี้ย
บันไดอยู่ไหน บันได
อ่า
มึงตายสักตัวยังเออ
ยังไม่ตายเลยเนี่ย
โอ้ย
กูไม่เคยตายนะกูเล่นเกมแล้วกูไม่เคยตาย
มึงจะได้มาตายเซิร์ฟกูนี่แหละโอ้ยเฮียกูวิ่งกระโดดไม่ได้
ไอ้สัตว์
โอ้ โอ้
มาไปข้าวก็หิวอ่ะหาเนี่ยมันมา
โอ้ โอ้ โอ้
ไอ้สัตว์มึงก็เล่นวิ่งไล่จับกูมา
เออ
แขนกูเคล็ดไปแล้วเนี่ย
ดูอีกรอบ ป่าไปเออให้มันโดน กูว่านะเพื่อนทางที่ดีเราควรจะไปอยู่ใกล้เจนจะดีกว่านะ ว่าอาจจะใจดีให้เราเข้าไปซื้อระเบิดได้ก็เป็นได้นะเว้ย ตาย
เอิญกูโคตรแรงไอ้เหี้ย
<laughs> เพื่อนกูไม่พูดไม่จาอะไรเลยแซดแม่งเหนื่อย <laughs>
สัตว์นกคุย
เจ๊ตาเลี้ยงกระสุนกูหมดแล้ว กระสุนกูหมดแล้วโอ้ยอยู่ โอ้ยโอ้ยเจ๊หลับไป คุณหมอเป็นหมออุ้ยอุ้ย ล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบ
เช้าแล้วไปรอดแล้ว
เช้าแล้ว เช้าแล้วเฮีย
สัตว์ กูไม่ตายอยู่คนเดียว กูบอกว่ากูจะไม่ตาย
เอ้ยเก่งยังวะ สัตว์
มึงเล่นไม่เป็นเองอ่ะเพื่อนโอ้ยเทคนิคอ่ะเทคนิคอ่ะ
โอ้ มันเดินช้าแล้ว
กูเจอหนักกว่านี้อีกอ่ะเซิร์ฟกูหนักกว่ามึงอ่ะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ตาย ตายสิครับโอ้โหโอ้
ไปไล่ฆ่าเลยไป
เออ เออ เออ
Terminator มันตายยัง
เออ อะไรนะ
Terminator มันตายยัง
กูยังไม่เห็นมันเลยเฮียกูวิ่งหนีมันมาเนี่ย โอ้พี่ทหารมึงอย่าก้มดิกะ เออ เออ อ่ะ
รอปืนแบบ
คุย